เสาอันสัญญาณไกลบ่
อยู่นี่แหละ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน อุ้นหนากะบาดเสียโสมเบิด สวัสดีทุกๆท่านนะ จะได้มานี่ มื้อนี้มาแปลกหูแปลกตาพี่น้อง มากับหลานสาวพี่น้องเอ้ย หาผู้ว่างบ่มีพี่น้องเอ้ย เฮาผัดสิชวนสาวจ้อยมานำกับเพิ่น หาบน้ำเทเฮือนเทอันน่ะเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮาสิมาซอยเพิ่นกะเฮาบ่ว่าง คือว่าแหละ เฮามาธุระนี่พี่น้อง งามบ่คะ งามบ่คะ สิ้นหมี่พี่น้อง หมี่อัน มีละหาน้ำพี่น้อง มีผ้าตัดเป็นชุดนำได้พี่น้องเอ้ย ไผสนใจทักมาพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาซื้อส่งไปให้พี่น้องเอง คะแนนพี่น้องฝากเงินมา <laughs> โอ้ย เว้าตรงไปหน่อยพี่น้อง ขออภัยหลายๆ งามอีหลีพี่น้องเอ้ย มาเห็นโลดบ่จักลายสิเอาเลย งามหมดทุกแบบทุกผืน ได้มามื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากได้เนาะ เพิ่นส่งเงินมาให้เฮามาเบิ่งให้พี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยจัดตามคำขอพี่น้องเอ้ย เฮาก็ทักกับเพิ่นมาเป็นเดือน 2 เดือนแล้วแหละ เพิ่นว่าอยากได้แพซิ่นนะพี่น้องเอ้ย แพตัดเสื้อหมี่ ซิ่นหมี่พี่น้อง แล้วก็ซิ่นหมี่ต่างหากอีก เบิ่งหาเอิ้น คือดู อันนี้เป็นตัดเสื้อพี่น้องเด้นี่
นี่เด้ อันเสื้อที่ข้อยนุ่งแล้ว
ตัวนี้แพอันคามบ่
แพขาม อันนี้ก็แพขามนี่ย่อม
อันนี้เอื้อยของมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย หันหยังเกาะ ผู้เพิ่นอัน วีรศักดิ์ ผู้เพิ่นเคยเฮาทักหามาบริจาคให้พี่น้อง ผู้เพิ่นขี่เฮือขับเฮือพาเฮาลุยบริจาคหั่นแหละพี่น้องเอ้ย รู้จักกันมากับเพิ่น 2 ปีกว่าแหละ อันนี้ตุ้มมาบ่เอื้อย
ผ้าตุ้ม ผ้าเฮาตุ้ม ยามหนาว อันเขาเจ้าร้องเพลงบ้านทุกค่อยผู้ไทยหั้นเด้
แม่นๆ
อันผ้าห่มผืนเดียวหั้นเด้ ผ้าลายผืนเดียว นี่แหละผ้าลายผืนเดียว
<laughs>
ตำนานตะกี้หั้นเด้
อันนี้เป็นชุดเด้อพี่น้องเด้อ
แต่พ่อแต่แม่
เสื้อ แล้วก็ซิ่นในตีนมันอันนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งรอบๆซะก่อนเนาะ เดี๋ยวสิรอ เดี๋ยวสิโทรถามเอื้อยอีกทีเนาะ เพิ่นยังติดธุระอยู่ ป้า อันนี้ก็เป็นซิ่นหรือชุดนี่เอื้อย
เป็นซิ่นที่ตัดชุดตัดทรงก็ได้
เออ คักๆๆๆ อันดี สงสัยเอื้อยนี่สิมักแบบนี้แหละคือ นี่แหละกับอันซิ่นตัวเจ้าพื้นนี่แหละนี่ แล้วก็เป็นสีนำหั่นแหละ เดี๋ยว
เป็นขามเด้อ
เป็นคาม เออ ละมักคามนี่แหละ แล่เด้อเอื้อย หั่นน่ะพี่น้อง พาดเฮืองอีหลีลอ เฮืองจึงเฮืองอยู่ งามอีหลีลอ เอิ้นมาจับดูเอิ้น สิไปลอง บอกให้ละซาหลานสาวมาจับกล้อง
เป็นผ้าขาว นี่จะอยู่ปีหลังใส่วางนะ
พี่มาพี่เลย งามบ่พี่น้อง งามบ่เอิ้น
งามเลยสีนี้
งามอยู่นะ คือหยังนี่นะ ครามหรือหยัง
เคมี
ตัวนี้เคมีเด้อค่ะพี่น้อง
เออ ตัวนี้ก็งามว่ะ
เออ เขาเจ้าเฮ็ดงามเลยเนาะ
เฮ็ดเองบ่ จะเฮ็ดเองบ่
ซื้อ ซื้อ ข้อยฮับซื้อหมดบ้าน
เออ เจ้าฮับซื้อมาอยู่นี่
ซื้ออยู่นี่
เวลาไผตำไผหยังกะ
ไผตำแล้วก็แม่นเอามาขายอยู่นี่ ข้อยเป็นคนซื้อ แล้วก็คนขาย
เออ
เขาเจ้าผู้เฮ็ดก็มาขายอยู่นี่หมดทุกคน
โดย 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 เออ อันแค่
ซิ่นอันนี้ก็ให้ มันก็
งามพี่น้อง
มันก็งามไปคนละอย่าง
นี่สีนี่ <laughs> งามไปเบิดคู่สีพี่น้องเอ้ย
เนาะ
แพรครามกับแพรเคมีเนาะ มันก็งามไปคนละแบบเนาะ
มีสีนี่คักเลย
แพรครามกับบ่งามดอก บ่ได้ตัดเนาะ มันไปตัดแล้วแล้วจังงาม ตัดเป็นตัวเสื้อให้บ่ค่อยนุ่งมาได้เหมือน
โดย
จะงาม
อันนี้เป็นตัดเสื้อเนาะพี่น้อง แพรตัด
ตัดเสื้อก็ได้ เฮ็ดซิ่นก็ได้
แพรตัดเสื้อเป็นสูท อันนี้เป็นซิ่น นี่ได้ตีนมัน นี่พี่น้อง ตีนซิ่น เนี่ยงามบ่คะ นี่จะได้เอาตัวนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนเนาะ ถ้าก็มาฮอดไปเลย มาแต่เช้า
ตัดซิ่นนำ ตัดเสื้อนำบ่ตัวนั้น เป็นชุดเลย
กูก็สิซื้อไปอันนั้นคือกัน งานดองของอันนี้
เด้ บัดนี้ตัดเสื้อแล้วมันก็งามเนาะ
ในของเจ้าเองบ่เนี่ย
เจ้าค่อยนุ่ง
เพิ่นขอใส่ของเจ้าบ่ได้เนาะ ก็สิลองกันเลย
เสื้อตัวยังไม่ใส่ แพรที่งาม เสื้อเฮ็ดซิ่นแล้วแต่ผู้อยากเฮ็ด มันจะได้ก็เฮ็ด
สิลองเบิ่ง คนอ้วนคนจ่อยมาซุบเสื้อคนอันจ่อยเนาะ
นะ ข้อยก็บ่ได้จ่อยเด้อ
งามบ่คะพี่น้อง
อันนี้ค่ะ นุ่งปกนอกธรรมดาก็นุ่งได้อยู่เด้อ
เออ งามเนาะ
เจ้าสิว่าข้อยน้อย <laughs> เจ้าน่ะสิน้อยกว่าข้อยอีก
งามนะพี่น้อง เจ้าอันตัดอยู่ไสนี่น่ะ
ตัดอยู่เฮือนข้อยนี่ตัดเอง
เจ้าตัดเองติ
เด้ ฮ้านข้อยบ่อนสีเขียวหั่นเด้
อุ้ยตาย เฮาสิ โอ้ย
ฮ้านข้อยบ่อนสีเขียว
ข้อยสิลงมาไกล แต่สิซื้อไว้ป้าให้เราตัด ข้อยสิลงมาอีก
เจ้าอยู่ไส
บ้านนาโมง บ่เป็นหยัง นั่งตามสบายโลด <laughs> มาเห็นแล้วงามพี่น้องเอ้ย มีแต่ผืนงามๆ ไผอยากได้ทักมาเด้อพี่น้องเด้อ ให้เฮาจัดให้ เพิ่นรับซื้อ เพราะว่าคนในบ้านเขาเจ้านี่ เขาเจ้าตำหมี่กันหมดซุคน เอื้อยเพิ่นน่ะเพิ่นรับซื้อ แล้วก็รับส่งขายนอกประเทศในประเทศนั่นแหละพี่น้อง <coughs> มีแบบตัดเสื้อ มีตีนอีกต่างหาก เอาวางมาพี้เอิ้น ของแม่มินนี่นะ แม่มินนี่ก็สั่งพี่น้องเด้ เพิ่นเอา สิ้นกับแพ
ตีนกับตีน
ตีน เออ สิ้นกับแพ ตีนมันกับผืนมันพี่น้อง พับให้ลาวแม่เอิ้นอันนั้นน่ะ งามอีหลีพี่น้องเอ้ย หมี่ล้วนๆ หลายอีหลี โพดโพ สิได้ซื้อให้ลาวตัดไว้ล่ะ ตัดเมี้ยนแล้วกะหาเวลาลงมาเอา บัดมันแล้วให้ลาวโทรไปบอก งามพี่น้องเอ้ย แม่ป้าเพิ่นกะยังหันแฮงอยู่เนาะ
แม่บ้าน
แม่บ้าน เพิ่นเฮ็ดเองบ่นี่น่
ะ เฮ็ดเอง
ป๊าด งามอีหลี ดูพี่น้อง ลายงามอีหลี มื้อหนึ่งน่ะได้จักผืนน่ะแม่ป้า
สองสามผืนนี่แหละ
โอ้ หลาย หลายเติบได๋หั่น
ถ้าบ่ยากกะสี่ผืน
พุ้นน่ะ
เด้ ผู้สิไปฟ้อน จักหน่อยเจ้าบ่ไปถ่ายรูปกับเขาฟ้อน ฟ้อนไสนี่ ฟ้อนอยู่โฮงเฮียน
โฮงเฮียนเฮาผ่านมานะ
โฮงเฮียนบ้านเนอ
ฟ้อนเฮ็ดหยังนี่ สิเป็นบุญบ่
เขาสิ ผู้แทนสิมาอยู่หั่นเด้
โอ้
เจ้าไปถ่ายรูปกับเขาสิฟ้อน เขานุ่งซิ่นอันนี้เมื่อกูคน
เออ จักโมงน่ะฟ้อนน่
ะ เจ้าอัดคลิปแล้วก็ส่งให้อันเฒ่าแก่เจ้าได้เบิ่ง ประมาณจักโมง
บ่ายโมงบ่ลอย
บ่ายโมง คือบ่ายโมง
เด้ บ่อนเทิงตลาดขึ้นไปหั่นเด้
โดย โดย โดย
โฮงเฮียนมัธยม
ยังว่าอยากหันแฮง ปีนี้ก็อยากหันแฮง ปีหน้ายังหันแฮงคือเก่า
โดย
พอได้ต่ำซิ่นต่ำแพ
โดย หลักลาวบ่จื่อเฮาดอกเนาะแม่ป้า ซุมเฮามาบริจาคคู่ปีน้ำท่วมน่
ะ นั่นแหละจังว่า
บ้านนาโมงเด้
โดย บ้านนาโมง
ในวัดนี่เห็นบ่
เออ เห็นอยู่ จังว่า
ผู้มีของกินข้าวปุ้นข้าวปากนำ
โดย อันที่มีกะเทยมานำนั่น <laughs> ทีมซุมเฮาน่ะ
ว่ากะเทยน่ะสิจื่ออยู่
กะเทยสองคนดอก <laughs> คันบ่เว้ากะเทยนี่บ่จื่อเนาะ กะเทยเป็นโตเต็งพี่น้องเอ้ย สีงามอีหลีอีหลอ
งามแล้ว อันย้อมงามๆ ยังว่าสีนั่น ກໍໄດ້ກຳໄລໜ້ອຍ ຄັນມາຍ້ອມຂີ້ລ້າຍມັນກໍອັນນັ້ນຢູ່ຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າຈະມັນງາມນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ງາມມັນກໍບໍ່ໄດ້ຂາຍ.
ອັນຊຸດອັນເອື້ອຍ ອັນຫ້ອງອັນນັ້ນນະ ເອື້ອຍກໍຕັດເອງບໍ່ເອື້ອຍ? ຫ້ອງນາງໃສ່ນະ. ເອີ ມາພໍ້ຊ່າງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິໄດ້ຊື້ຜາກມ້ຽນ ແລ້ວກໍຈັກຍາມໃດຊິລົງມາເອົາ ວ່າງພຸ້ນແຫຼະ ມາເຫັນແລ້ວກໍຕິດໃຈແລ້ວບາດນີ້.
ແຖວບ້ານນີ້ໄປກິນດອງອອງຄວັນ ເຂົາເຈົ້າກໍນຸ່ງ.
ອັນນີ້ເຮົາຜູ້ຊາຍຕາມບໍ່ຈະເຖິງ 2 ແມັດປານໃດ.
ຫາກສົມມຸດວ່າຈະຕັດນີ້ ທັງສິ້ນທັງເສື້ອນະ ຈັກມື້ແລ້ວເອື້ອຍ?
ໂອ້ຍ ກໍບໍ່ເຫິງດອກ.
2 ມື້ 3 ມື້ເນາະ.
ຕົວເອງຍ້ອມ ຕົວເອງຍ້ອມກໍຍັງວ່າ ໂອ້ຍ ຈະມາງາມເດ້ ຕົວເອງກໍຍັງວ່າຍ້ອມ ບໍ່ໄປເຫັນຂອງເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ບໍ່ໄດ້ຢູ່ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ. ແມ່ນ ໃສ່ໝີ່ນີ້ເນາະ ໃຄກໍໃສ່ໄໝຢູ່ ແມ່ນຢູ່.
ຊິຮັດສີເຈົ້າຢູ່ໝົດຊະ.
ຊິຮັດສີຢູ່ໃນໃຊ້ຂອງໃນຕຸກກະຕາ ຈະຕັດກໍບໍ່ໃຫ້ຕັດນີ້ສອງ
ຄືບໍ່ໄປເອົາມາ
ສາມຜືນ.
ມີແຕ່ໃນຕຸກກະຕາຜູ້ດຽວບໍ່ ຕາມມັນ
ຕຸກກະຕາລະກະອັນ
ງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປຄອກຕາມເບິດເບິດອັນນັ້ນເດ້.
ນີ້ຂ້າງນອກເພິ່ນມາກັບຫຼານເຂີຍຫຼານສາວ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ມີໝູ່ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ເພິ່ນພາມາ ຊິມາຜູ້ດຽວກະ ສ່ວນວ່າມາກັບພໍ່ນ້ອງດີແທັກ ເອົາ ຖອດກະແຈເລີຍລິກ ມຶງລົງໄປເບິ່ງເດີ ວ່າຊິຂີ່ລົດຮຸນໄດມາ ເພິ່ນບໍ່ວ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກໍມີວຽກກະຊວງເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ວຽກລັດວຽກຫຼວງເນາະ ເພິ່ນກໍເປັນອັນ ອີຫຍັງ ຫົວໜ້າ ເອີຍ ເປັນກອງຫຼອນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເຮົາເວົ້າບໍ່ເປັນ ເປັນຮອງອີຫຍັງ ປກສ ກສ ຫັ້ນນະ ເວົ້າບໍ່ເປັນເນາະ ບ້ານເຮົາຄືກອງຫຼອນ ຍາມບ້ານຍາມອີຫຍັງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໝາກມ່ວງພີ່ນ້ອງ ໝາກມ່ວງ ເອື້ອຍຂາຍຢູ່ໝາກມ່ວງນະເອື້ອຍ ນ້ຳລາຍເຫ່ຍລະບາດນີ້ <laughs> ມັນສົ້ມບໍ່ ຫຼືຫວານ? ວ່າເມືອຊິຊື້ມາກິນສົ້ມແໝ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂພດໂພແທ້ນີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າຫົດນ້ຳມັນ ນ້ຳລາຍແຕກເດ້. ຊ່ວງເຮົາເຄີຍມາຍ່າງຫວ່າງນ້ຳຖ້ວມນະພີ່ນ້ອງ ແຖວນີ້ມັນຊິບໍ່ເລິກປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍ່າງກັບສາວຈ່ອຍນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊິຈື່ໆຢູ່ດອກ ທາງເສັ້ນນີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫັ້ນນະ ໂອ້ ລູກສາວເຈົ້າຕິເອື້ອຍ ສະມາງາມໄປລອຍ ໃສ່ສູດໄປແຮ່ງກະງາມ. ລວມກັນຄືຊິງາມເນາະ ເຫຼືອງອອຍໆ ລາຍອອຍໆ.
ໄປຖ່າຍແບບເຮົາລວມກັນຫັ້ນເດ້.
ເອີ ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ຈັກໂມງຈະຖ່າຍນະທີນີ້? ຈັກໂມງດຽວນີ້?
ຕອນນີ້ຈັກໂມງແລ້ວນີ້?
ນີ້ ຈັກໜ້ອຍເຈົ້າກໍໄດ້ໄປຖ່າຍ. ເອີ ເຈົ້າກໍພໍ
ໂດຍ ໂດຍ.
ຖ່າຍໃຫ້ອັນຜູ້ໜ້າເຈົ້າຢູ່ໄທນະ ເບິ່ງລະແຮ່ງສະອອນຕິ.
ໂດຍ.
ຄືວ່າເຂົາເຈົ້າມີອັນພວກອັນຫຍັງແຫຼະ ຖ່າຍທຳ.
ພວກຖ່າຍທຳມາ ພວກຜູ້ແທນນະບໍ່ມາ.
ພວກຖ່າຍກໍມາ.
ອັນນັ້ນ ອັນນີ້ກໍຊິລົງອັນແບບສອງຜືນໃນນຳຕໍ່.
ໄທກໍມາບໍ່?
ບໍ່ ພວກຖ່າຍນັ້ນແບບຕາກ້ອງ.
ພວກຖ່າຍທຳ.
ໂອ້ຍ ລືມເອົາມາສອງຜືນ ແລ້ວຕໍ່ນີ້ກໍລົງແບບສອງຜືນ ດຽວນີ້ ແຕ່ວ່າເຂົາບໍ່ໄດ້ຕຳສິ້ນຮັບເສຍຂ້ອຍ.
ສິ້ນໂຕໂຫສີເຫຼືອງເຈົ້າແຈ່ມໆຢູ່ໃສອັນ ຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາມາ.
ນ້ຳອີແດງບໍ່ທັນໄດ້ຕັດ ສອງຜືນເປັນຜືນໜຶ່ງໄດ້ອັນນັ້ນນະ.
ສອງຜືນເປັນຜືນມ່ວນດີ.
ເອີ.
ງາມເບິດທຸກຜືນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເຫັນແລ້ວກໍໄດ້
ທາງກາງມັນຂີ້ລ້າຍ
ຢາກໄດ້ໝົດ. <laughs> ດຽວເງິນບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຈັກຊິໄດ້ໃຫ້ເອື້ອຍຈັກຜືນເນາະ ສາໃຈກໍໄດ້ຫຼາຍຜືນຢູ່. ດຽວຈັ່ງເບິ່ງຕໍ່ລາຄາກັບເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ຊິເອົາຈັກຜືນຈັກຜືນກະ ວ່າເພິ່ນຊິຫຼຸດໃຫ້ຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ. ດຽວແນະເບິ່ງເງິນກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າມັນຈຸບຈັກຜືນ. ເອື້ອຍເພິ່ນວ່າ ເອົາຕາມເງິນເລີຍ ແລ້ວກະອັນນ່າ ໄດ້ສ່ຳໃດກໍເອົາວ່າຊັ້ນ. ແລ້ວເອື້ອຍເພິ່ນກໍໃຫ້ຄ່ານ້ຳມັນ ແລ້ວກະຄ່າຢູ່ຄ່າກິນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່ານ້ຳມັນມັນກໍບໍ່ເປືອງພີ່ນ້ອງ ເຮົາຂີ່ລົດຈັກມາ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາລົດໃຫຍ່ມາ ເພາະວ່າບໍ່ມີຜູ້ຂັບພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ມີລົດກໍຂັບບໍ່ເປັນເນາະ. ງາມອີ່ຫຼີສີນີ້. ເຮົາກໍຊິໄດ້ລາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເກັບພາບພຽງແຕ່ນີ້ເນາະ. ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າຊິໄດ້ລົງໄປເບິ່ງນາງຟ້ອນຢູ່ບໍ່ ວ່າຊັ້ນ ຟັງເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ຢາກໃຫ້ໄປເບິ່ງເດ້.
ແມ່ນ.
ຢາກໃຫ້ເຈົ້າຖ່າຍຮູບ ເຈົ້າຊິສະອອນບ່ອນເຂົາໄປຟ້ອນ ເຈົ້າຊິໄປເຫັນຫຼາຍສິ້ນເຂົາຫັ້ນເດ້.
ອັນ
ເຂົານຸ່ງນະ.
ຟ້ອນຈັກອັນນັ້ນນາງ ຟ້ອນຈັກບົດ ຟ້ອນຈັກໂຮງຮຽນ?
ໂຮງຮຽນດຽວນີ້ແຫຼະ.
ເອີ
ມີແຕ່ຊຸມເຮົານີ້ແຫຼະຟ້ອນ.
ເອີ ມີແຕ່ຜູ້ໃຫຍ່ຊ່ຳນີ້ເນາະ.
ມ.7.
ມ.7 ເອີ ຈັ່ງພໍ ມ.7 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ງາມເດ້ ເອົາໃຫ້ ຫຸ່ນເພິ່ນກໍດີດີເນາະ ໃສ່ກັບກະແອບເລີຍ. ຂອບຄຸນທຸກທ່ານ ຂອບຄຸນທຸກໆກຳລັງໃຈເດີຈ້າເດີ.
ອັນນີ້ໝູ່ມັນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ໄປເດ້.
ຂອບຄຸນ FC ທຸກໆທ່ານທີ່ຢູ່ດັນມາເຖິງມື້ນີ້ເນາະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຕິດຕໍ່ມາໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຜູ້ໃດຕ້ອງການເນາະ.